หนึ่งประหยัดน้ำมันสองปั่นไวแล้วก็สามผมคิดว่าคนน่าจะจ้างมากกว่ารถใหญ่แน่นอนก็เลยมั่นใจเลยซื้อครับ
ส่งกันอีกแล้วนะครับสำหรับรถแทรคแชมป์วันนี้เราจะไปส่งมอบกันที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์พร้อมแล้วชมกันเลยครับ ฝากแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมชื่อนายดิเรก กลิ่นหอมครับ
ตอนนี้พี่ทำธุรกิจอะไรบ้าง
ผมรับเหมาก่อสร้างครับรับเหมาก่อสร้างก็ยังทำอยู่อันนี้เป็นแบบทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งเป็นสองอย่าง
แล้วทำไมแชมป์ถึงเอาชนะใจพี่ได้
ดูตามเพจแล้วก็ใน YouTube มีแบบหลายเจ้าที่ซื้อไปใช้นะศูนย์บริการก็อยู่ใกล้ครับมันเป็นโฉมใหม่อ่าหน้าจอก็เป็น แอล อี ดี ด้วยครับทันสมัยมาก
แล้วพี่คิดว่ามันจะไปสร้างรายได้พี่ยังไงได้บ้างฮะ
น่าจะสร้างรายได้แต่พอสมควรนะเอาอย่างวันยี่สิบไร่ก็อยู่ได้แล้วคือมันทำงานไวลุยโลมได้สบายครับแน่นอนคุ้ม
ความคุ้มมันคุ้มเรื่องอะไรบ้างครับพี่
หนึ่งประหยัดน้ำมันสองปั่นไวแล้วก็สามผมคิดว่าคนน่าจะจ้างมากกว่ารถใหญ่แน่นอนก็เลยมั่นใจเลยซื้อครับ